สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือเซียนท้อหรือ อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าม่อนไข่นะครับและหรืออาจจะมีอีกชื่อหนึ่งก็ได้อาจจะเรียกว่าละมุดอินเดียในบางพื้นที่นะครับก็จะเรียกละมุดอินเดียเนื่องจากว่ามีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายๆละมุดแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ละมุดหรอกนะครับมันเป็นไม้ผลยืนต้นขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งนะครับความสูงของต้นจะประมาณสักห้าเมตรได้นะครับถึงจะออกลูกให้ก็อันนี้ซื้อมาจากตลาดที่บ้านครูเองทีแรกก็เข้าใจว่าเป็นอของที่นำมาจากทางภาคเหนือแต่ที่ไหนได้เพิ่งจะมารู้ว่าที่นี่บ้านครูก็ปลูกได้นี่คือเซียนท้อครับส่วนสรรพคุณของเซียนท้อนั้นคลิปนี้ครูจะยังไม่พูดถึงนะครับจะพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าซื้อมาแล้วเนี่ย มันยังแข็งอยู่เลยนะครับแต่ละลูกยังแข็งอยู่เลยยังทานไม่ได้ก็เลยจะหาวิธีที่จะบ่มก็ไปค้นพบภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างหนึ่งนะครับที่จะบ่มลูกเซียนท้อ เพื่อนๆจะเห็นลูกนี้ที่แปลกกว่าเพื่อนนะครับตอนนี้ครูกำลังทดสอบอยู่ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ปราชญ์ชาวบ้านเขาได้ทำเอาไว้ไหมนั่นก็คือวิธีการทำอย่างนี้ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเกลือครับที่อยู่ที่จุกของผลเซียนท้อนี่คือเกลือเราเอามา โปะไว้ตรงนี้ เพื่อบ่มให้มันสุกครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันอีกทีหนึ่งลูกนี้เนี่ยครูกำลังทดลองอยู่นะครับอันนี้ทำไว้เมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวจะดูว่ามันจะสุกก่อนเพื่อนไหมแล้วมันจะสุกอย่างไรแล้วเอาลูกนี้แล้วกันนะลูกนี้แล้วกันที่จะมาสาธิตวิธีการให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็จะใช้ มีด มีดปลายแหลมนะครับสะกิดตรงนี้ สะกิดให้เกิดแผลนิดนึงนะเจาะลงไปให้เกิดเป็นแผลสักนิดนึง แล้วก็ เปิดขึ้นมา อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ครับแล้วก็เอาเกลือใส่เข้าไป เกลือเกลือประกอบอาหารธรรมดาเนี่ยครับ นี่อย่างนี้เลย เนี่ยแล้วก็ เสร็จแล้วก็ปิดไว้อย่างเดิม ทิ้งไว้ประมาณ สอง สองวันนะปิดไว้อย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย ทำทีหลังลูกนี้แน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองทำลูกอื่นดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ว่าจริงๆไม่อยากทำพร้อมนะเพราะว่าถ้ามันสุกพร้อมๆกันเนี่ยจะทานไม่ทานไม่ทานไม่ทันเดี๋ยวจะลองทำไว้อีกสักลูกหนึ่งแล้วกัน นะเอาลูกนี้แล้วกันเพื่อที่จะ ให้เขาสุกได้ สักสามลูกไปพร้อมๆกันก่อนแต่ส่วนอีกสักอีกสามลูกเอาไว้ก่อนไว้ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสุกพร้อมๆกันเนี่ยจะรับประทานไม่ทันอันนี้ขั้วนี่สามารถเด็ดออกได้เลยนะครับ ขั้วยังแน่นอยู่เลย เสร็จแล้วก็เอาเกลือใส่ เกลือใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดเอาไว้อย่างนี้เอาทำสักสามลูกก่อนแล้วส่วนอีกสามลูกจะเอาไว้ ลองบ่มตามธรรมชาติดูซิหมายความว่าลองทิ้งไว้ตามธรรมชาติดูซิว่ามันจะ สุกให้ครูหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าสามลูกนี้ สามลูกนี้เป็นลูกที่เราทดลองดูแล้วกันส่วนอีกสามลูกนี้เอาไว้ให้เขาสุกตามธรรมชาติแล้วกันนะครับส่วน สามลูกที่เราทดลองกันวันนี้เนี่ยจะสุกทั่วถึงหรือสุกสวยงามแค่ไหนนั้น สุกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวครูจะมาพาให้ดูกันเลยนะครับ อ่าและนี่ก็คือต้นเซียนท้อนะครับเซียนท้อต้นนี้นี่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับต้นนี้เป็นเซียนท้อสายพันธุ์มาจากฮ่องกงนะครับจากจากประเทศจีน เซียนท้อประเทศไทยก็มีแต่ว่าจะลูกขนาดเล็กๆลูกจะเรียวๆแต่ลูกเซียนท้อของฮ่องกงเนี่ยจะเป็นลูกเซียนท้อที่ค่อนข้างกลมนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะมาสาธิตวิธีการปลูกเซียนท้อลงพื้นที่จริงก็ให้ดูนะครับ เพื่อนๆครับเซียนท้อของครูครบกำหนดบ่มละสองวัน มาดูครับมาดูตรงนี้นี่โอ้ลูกนี้ที่บ่มเอาไว้ นิ่มแล้วน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวดูกันแล้วกันส่วนลูกนี้ยังแข็งโป๊กอยู่เลยนะ ลูกนี้โอ้นี่ก็นิ่มแล้วนั่นแสดงว่าแสดงว่ามันมีความต่างนะครับ ลูกนี้นี่ก็นิ่มแล้ว อันนี้ก็ออกค่อนข้างนิ่มแต่ก็ยังข้างในยังเป็นเป็นไตๆพูดง่ายๆนะ อันนี้ก็ นิ่มแต่แข็งๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวสามลูกสามลูกนี้กูจะลองผ่าให้ดูแล้วกันว่าสุกหรือไม่สุกลูกนี้ก่อนแล้วกันนะครับลูกที่ครูบ่มเกลือไว้นะตรงนี้ มาเลยมาดูกันเลย อ่ะ ดูทีละลูกกันเลยนะครับดูลูกนี้เลยลูกใหญ่เลย โอ้นิ่มมากแล้ว นิ่มนิ่มไปเลย นี่นะครับเซียนท้อ เรามาดูข้างในกันนะครับ แท้แล้วโอ้สุกทั่วถึงนะครับอย่างนี้เรียกว่าสุกทั่วถึง ทีนี้เซียนท้อวิธีรับประทานนะข้างในเนี่ยมันยังมีเม็ดอยู่นะครับนี่มีเม็ดอยู่เดี๋ยวครูจะ เอ่อ ตักให้ดู นี่ครับมีเม็ดอยู่ข้างในตรงนี้คือเนื้อเขาเนื้อจะมีลักษณะเหมือนมันต้มนะครับ มีรสหวานหอม อร่อย เดี๋ยวครูจะเอาเม็ดออกให้ดูอุ้ย ครับ นี่นะครับเป็นเมล็ดของเซียนท้อ ก็ยังมีเนื้อติดอยู่เดี๋ยวขูดให้ดู ว่า จริงๆเมล็ดเขาเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นะ เสียดายเนื้อ แต่ทำให้ดูครับ เนี่ยลักษณะเม็ดก็จะเป็นมันๆแบบนี้ ผ่านซะเลย <laughs> มีเพื่อนสนิทครูท่านหนึ่งแนะนำมาว่าทานเซียนท้ออย่าทานธรรมดาต้องทานอย่างเซียนทานอย่างเซียนทานอย่างไรนี่ครับต้องใช้นี่ช่วยน้ำผึ้งครับ เพียงหยอดน้ำผึ้งลงไปหน่อยหนึ่ง นี่เสร็จแล้วก็ ตัก ให้ได้เนื้อแล้วก็ให้ได้ส่วนหนึ่งของน้ำผึ้ง นี่ครับแล้วก็ มันได้ทั้งหวานน้ำผึ้ง หวานเซียนท้ออย่างเดียวไม่พอหอมแล้วก็กลมกล่อมอันเนี้ย เขาเรียกว่าทานอย่างเซียนก็ขอขอบคุณ เพื่อนที่แนะนำอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ได้ของดีเลยนะ มันจะกลมกล่อมมากนะครับรสชาติมันจะเหมือน มันต้มออกหวานหวานกลิ่นคล้ายๆละมุดแล้วก็มีกลิ่นน้ำผึ้งสุดยอด รับประทานแล้วไม่ผิดหวังครับก็ เห็นแล้วนะครับว่าวิธีการบ่ม แบบนี้ เห็นผลจริงนะครับสองวันส่วนลูกอื่นที่ยังไม่ได้บ่มเนี่ยยังแข็งอยู่เลยนะครับเนี่ยบีบยังยังตึงมือเลยนะครับแต่ส่วนที่บ่มแล้วเนี่ยบีบแล้วยุบแล้วเนี่ยเดี๋ยวทานได้เลยนะ ลูกนี้ก็เช่นกันนะครับเอาเป็นว่าสรุปว่าวิธีการ ตาม ปราชญ์ชาวบ้านหรือวิถีชาวบ้านที่เขาทำกันมาในการบ่มเซียนท้อนั้นก็ให้ผลดีประสบความสำเร็จดีนะครับก็เป็นว่าเชื่อถือได้บ่มง่ายๆเห็นไหมนี่ไม่น่าเชื่อนะเราก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไม เกลือมันถึงได้ช่วยได้แล้วก็บ่มแค่ตรงนี้แหละนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อร่อยถูกใจ